คุณมีปัญหากับการสะสางสิ่งของไหม ทิ้งทำไม อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวอนาคตก็ได้ใช้ จะทิ้งของทีไร ตัดใจทิ้งไม่ลงทุกที อยากมีชีวิตมินิมอล แต่ของเยอะจนกลายเป็นมินิมาร์ท หลายคนอาจมีความคิดว่าถ้าเลือกที่จะไม่ทิ้งคงไม่เป็นไร ถึงจะเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับชีวิตอะไรมากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งของที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกสะสม ทับถมและกลืนกินพื้นที่ภายในบ้านจนแทบจะไม่มีที่ว่าง นอกจากนั้นยังส่งผลต่อสุขภาพจิต เกิดความหงุดหงิดทางใจ และสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะการเก็บหมักหมมสิ่งของเอาไว้ อาจก่อให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค และอุบัติเหตุภายในบ้านได้ง่าย ยิ่งไปกว่านั้น พฤติกรรมการเก็บสิ่งของเอาไว้มากๆ อาจเป็นสัญญาณของโรค
Hoarding disorder.
หรือที่เรียกกันว่าโรคสะสมสิ่งของ อาการของโรคคือการมีความรู้สึกอยากเก็บของทุกอย่างเอาไว้ หรือไม่สามารถตัดใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงได้ ด้วยแรงจูงใจที่ว่าสิ่งของเหล่านั้นยังมีประโยชน์ และสามารถเก็บไว้ใช้งานได้ในอนาคต ในบางรายอาจมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดเก็บสิ่งของร่วมด้วย วางของระเกะระกะ หรือเก็บปะปนแบบไม่มีหมวดหมู่ จนส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันในท้ายที่สุด หากคุณอยากจัดการเรื่องเหล่านี้ให้ดีขึ้น แต่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไงดี เราขอเสนอตัวช่วยในการสะสางสิ่งของต่างๆของคุณ
Collect correct.
ไม่ว่าคุณจะเคยเจอปัญหาแบบไหน แค่เห็นก็หมดแรง สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ จนเริ่มชินชากับสิ่งของเหล่านั้นไปแล้ว เคยเริ่มสะสางแล้ว แต่ทำยังไงก็ไม่สำเร็จสักที จนเริ่มท้อ คัดแยกเรียบร้อยแล้ว ทั้งสิ่งของที่ต้องการสะสมไว้ หรือสิ่งของที่ต้องการตัดใจ แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าจะจัดการต่อกับสิ่งของที่ตัดใจไปแล้วยังไง หรือกระทั่งคุณอยากสะสางสิ่งของเหล่านั้นมากๆ แต่ก็ไม่มีแรงมากพอ หรือไม่มีเวลาจนต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาแบบไหน
Collect correct.
จะเป็นผู้ช่วยทำให้การสะสางสิ่งของเป็นเรื่องง่าย และสร้างไลฟ์สไตล์ใหม่ที่เป็นระเบียบไปกับคุณ โดยเริ่มใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน
Collect correct.
คลิกลงทะเบียนเพื่อสมัครสมาชิก โดยกรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณ หลังจากนั้นให้คุณตอบคำถามเพื่อให้เราสามารถวิเคราะห์ เพื่อช่วยแนะนำแนวทางที่ทำให้คุณสามารถสะสางได้ง่ายขึ้น โดยคำถามได้แก่ คุณตัดใจจากสิ่งของต่างๆ ได้ดีแค่ไหน อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณอยากเริ่มสะสาง คุณอยากใช้เวลากี่นาทีต่อการสะสางหนึ่งครั้ง สิ่งของที่คุณต้องการสะสางมีมากแค่ไหน เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนจะเข้าสู่หน้าหลักของ
Collect, correct.
โดยเริ่มใช้งานจากการสร้างการ์ดเก็บของของคุณ เมื่อคลิกสร้างการ์ดให้คุณตั้งชื่อตามที่ต้องการ หรือคลิกเพื่อเลือกชื่อที่แอปพลิเคชันแนะนำ เช่นตู้เสื้อผ้าหรือชั้นหนังสือ จากนั้นกรอกรายละเอียดขอพื้นที่เก็บของ และเลือกภาพปกการ์ดตามที่คุณชอบ หลังจากนั้นเริ่มสร้างแผนงานในการสสาง โดยตอบคำถามเช่น จำนวนสิ่งของทั้งหมดโดยประมาณที่ต้องสสาง จำนวนครั้งที่คิดว่าจะสสางได้สำเร็จ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะพบข้อมูลจากการวิเคราะห์แสดงคำแนะนำเพื่อบอกว่า ควรสสางทั้งหมดกี่ชิ้นต่อหนึ่งครั้ง ครั้งละกี่นาทีและทั้งหมดกี่ครั้ง เพื่อให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายการสสางได้สำเร็จ โดยอยู่ภายใต้ขีดจำกัดที่คุณกำหนดเองได้ และก่อนจะเริ่มมาดูขั้นตอนแนะนำที่จะทำให้คุณเก็บของได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนแรกรวบรวมสิ่งที่พบว่าไม่เกี่ยวข้องกับพื้นที่รวมถึงขยะ ใส่ภาชนะหรือถุงที่เตรียมไว้และนำออกจากพื้นที่ จัดเตรียมภาชนะหรือถุงเพื่อคัดแยกสิ่งของเป็น4ประเภท สิ่งที่ต้องการสะสมตัดใจลังเล ส่งต่อให้คนอื่น ระหว่างการสสาง ถ้ามีสิ่งของที่ลังเลหรือยังตัดสินใจไม่ได้ สามารถเพิ่มลงในประเภทสิ่งของลังเล และให้ผู้ช่วยตัดสินใจช่วยคุณดูสิ เราแนะนำให้คุณเลือกเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นต้องเก็บเอาไว้จริงๆ แล้วจะเตรียมใหม่วางบนชั้นได้เลย ส่วนสิ่งของที่รอการตัดใจจากคุณอยู่ เรามีหลากหลายช่องทางที่รอการส่งต่อ สุดท้ายถ้าคุณต้องการถุงที่แข็งแรงและใช้ซ้ำได้ สามารถดูเพิ่มเติมที่ร้านค้า พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย หลังจากที่คุณสสางเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มเพิ่มสิ่งของลงในแต่ละประเภทกันเลย คลิกที่ปุ่มคลังสิ่งของ เลือกประเภทที่คุณต้องการอัปโหลด เมื่อเข้าสู่หน้าเพิ่มสิ่งของแล้ว ใส่ชื่อสิ่งของหมวดหมู่ ถ่ายรูปภาพ และข้อมูลอื่น ๆ ที่ถูกต้องการบันทึก กดเสร็จสิ้น แค่นี้คุณก็เพิ่มสิ่งของลงในการ์ดเรียบร้อยแล้ว
โดยที่คุณสามารถดูสิ่งของต่างๆคุณได้ภายในการ์ดแต่ละใบ หรือถ้าต้องการเห็นภาพรวมทั้งหมดของสิ่งของก็สามารถทำได้ โดยกลับไปที่หน้าแรก และกดเลือกปุ่มสิ่งของด้านล่าง หลังจากนั้นคุณจะเห็นสิ่งของทั้งหมด โดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ทั้งสะสม ลังเล และตัดใจ โดยประเภทสะสม จะเห็นตัวเลขจำนวนที่คุณเคยเลือกไว้ทั้งหมด และถ้าจำนวนที่สะสมมากเกินกว่าความตั้งใจที่คุณเคยระบุไว้ในขั้นตอนการลงทะเบียน จะมีแถบแจ้งเตือนแสดงบอกจำนวนที่เกิน เพื่อให้แนะนำให้คุณตัดสินใจอีกครั้ง ถ้าคุณกดเลือกที่ปุ่มลังเล คุณจะเห็นจำนวนที่ยังไม่ตัดสินใจ โดยในหน้านี้ ถ้าคุณคลิกที่รูปสิ่งของจะแสดงตัวเลือกว่าสะสมหรือตัดใจ แต่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้สามารถกดที่ปุ่มผู้ช่วยตัดสินใจเพื่อช่วยถามคำถามเชิงลึก และช่วยแนะนำคำตอบว่าควรตัดสินใจอย่างไร สำหรับประเภทตัดใจ จะมีตัวเลขแสดงจำนวนสิ่งของที่เลือกแล้วว่าตัดใจ และแถบบอกตัวเลขที่รอการส่งต่อ เช่นเดียวกับบนรูปที่มีสถานะของสิ่งของทั้งที่รอการส่งต่อ หรืออยู่ระหว่างขั้นตอนการส่งต่อ โดยถ้าต้องการส่งต่อให้กดที่รูปสิ่งของและเลือกการส่งต่อในหลากหลายรูปแบบ
และอีกหนึ่งคุณสมบัติของแอป คือภารกิจพิเศษที่ช่วยกระตุ้นการตัดสินใจของคุณภายในเวลาที่กำหนด เพื่อช่วยตอบว่าสิ่งของชิ้นนั้นๆมีความสำคัญกับคุณมากแค่ไหน และสุดท้ายคุณสมบัติที่บอกข้อมูลเชิงลึก ถึงวิธีการสะสางสิ่งของของคุณ
Collect, correct.
ตั้งใจที่จะสร้างความรู้สึกเชิงบวก ที่แสดงถึงศักยภาพและความสำเร็จของผู้ใช้งาน เพื่อกระตุ้นแรงจูงใจให้เกิดการสะสางอย่างต่อเนื่อง จนนำไปสู่การลดทอนการครอบครองสิ่งของที่ไม่จำเป็นได้อย่างยั่งยืนต่อไป และอีกหนึ่งสิ่งที่เราคำนึงถึง คือส่งต่อสิ่งของที่ไม่ต้องการไปยังเจ้าของคนใหม่ ใช้สิ่งของวนกันเพื่อสร้าง Circular Economy และสนับสนุนการกำจัดสิ่งของอย่างถูกวิธี ช่วยโลกใบนี้ผ่านการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เพื่อลดปัญหาปริมาณขยะชิ้นใหญ่ในเมืองต่อไป